สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกับ Brianna and the Gang
แก วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น challenge ที่มีชื่อว่าหอคอยมือจิ๋วนะครับ
ใช่ค่ะกติกานะคะเราจะเล่นทั้งหมด3รอบนะคะถ้าใครทำหอคอยลมนะคะก็จะถูกอีก2คนนะคะบอกบทลงโทษค่ะ
ครับ แล้วเราก็ต้องใช้มือด้วยนะครับ
นี่ค่ะ
มือจิ๋วนะคะนี่ค่ะ
ที่
มาเดี๋ยวเรามาโอนอยอ
แต่ห้ามเปลี่ยนแล้วนะ
เอาละน้อยออกว่าใครจะเป็นคนเริ่มคนแรก
อก หา
น้อยอ่ะ
โอนอยออก
เคสยิงฉุบพี่คนที่สาม
มาเริ่ม
เริ่มที่พี่เคสนะคะ คอยชิ้นแรก กำลังจะออก
นั่นซะ
อ้าว
เอ้ย คนที่สอง
ต้องไปต่อข้างบนด้วย ใช่
เบียร์ตอบจะไม่เขียน
แม่
เรียงดีๆนะ เรียงให้เหมือนนะ ต่อขึ้นไปเรื่อยๆนะ ให้หอคอยสูงสูงขึ้นไปเลยนะ
ตอบ
ก็ว่านะ
โอ้ยแม็กชิลมาก
อือหืออื้อหือ
เฮ้ยแม็กใช้นิ้วไหนเนี่ย สองนิ้วจริงอะ
อ่า หุ้ย
เฮ้ย ตาบีตาบี
ไม่ครับ
เก่งน้อง
ตอนนี้ตาบีตอนนี้ตาบี
ดันอีกเนี่ย
เอา
ขอ
เปลี่ยนไม่ได้นะ
ไม่ได้เปลี่ยน
เฮ้ย
อ้าว
เนี่ยเฮ้ย
เป็นบุคคลที่ใช้นิ้วไม่เหมือนคนอื่นด้วยใส่นิ้วจิ๋วใช้นิ้วไม่เหมือนคนอื่น
แบบตรง
เฮ้ย ห้ามใช้ใช้มือเดียว
อะไร
ปรับนิ้ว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 เฉยๆแล้วจะเอียงทำไมเนี่ย
แบบนิ้วแบบนิ้ว
เฮ้ย
เพื่อนๆทางบ้านโหวตมาได้นะคะถ้าเชียร์พี่เคส
แฮชแท็กเค
ใช่ใช่
เชียร์บรี
แฮชแท็กบี
แฮชแท็กบี
เชียร์แม็ก
แฮชแท็กเอ
เอ็ม
แม็กเอ็มไม่ใช่เหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงสั่น
เอาอะไรดีนะ
อ่ะแม็กอย่าคิดนาน
อุ้ย
โอ้ย ไว
เอ้ยอะไร
คิดดีๆนะ
โอ้อะไรคิดว่าแน่เหรอ
เฮ้ย
ฮันน่า ฮันน่าเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย
โล่งโล่งเฮ้ยข้างล่างๆยังเหลือหนาอยู่
เจ้าจริงเหรอ
อ๋อจริงด้วย
มีคนพลาดด้วย
เฮ้ยเอียงเอียงหอคอยเอียง
อ่า มันเริ่มจะเอียงเลยนะสงสัย
นี่มีการปรับเอง
เฮ้ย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 
ปรับหัวคอเองด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ
ไม่ออกสักทีเอ้ย
ย
นั่นแหละ
นี่
โดนนั่นแล้ว
สะบัดหน้า
เฮ้ย
คนเก่งไม่ใช่ไม่คนเก่ง
อุ้ยพี่เคสทำไมพี่เคสง่ายมากเลยอ่ะพี่เคสสองคนนั้นลุ้นแทบตาย
เล็งไว้ไหมล่ะ เจ้าคงเล็งไว้แล้วสินะ
เอาละมีบอกว่าไม่ถนัดแล้วกันซ้ายขวาก็ไม่ได้
เอาข้างล่างให้หมดจะพยายามจะเอาข้างล่างให้หมดเลย
รู้สึกว่าท่อนเนี้ยจะผ่านไปหลายรอบก็ยังกลับมาเอาเหมือนเดิมนะคะ
ไม่เอาจริงเหรอ
ท่อนนี้ถ้าเราได้นะครับคนต่อไปจะยากอ้าวคนต่อไปผมนี่หว่า
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วหอคอยเริ่มสั่น
เรียบร้อย
เอาละค่ะบีก็เป็นผู้แพ้ไปนะคะส่วนผู้ชนะของเราสองคนนะคะปรึกษากันเลยค่ะว่าจะมีบทลงโทษยังไงให้กับบี
เราปรึกษากันได้แล้วนะครับก็คือ
น้ำแข็งใส่ให้วีกินนะคะ
อร่อยเลยอ่ะ
อ้าวเอาละค่ะสองคนคะจะทำน้ำแข็งใส
ใช่ค่ะ แต่คงไม่ใช่ซอสที่มันเป็นน้ำหวานหรอกนะคะ มันคงธรรมดาเกินไป
อ๋อ
นี่ค่ะ
ใส่อะไรอ่ะอันนี้คืออะไร
ซอสเผ็ด
แล้วนี่ยังไม่ได้ใส่น้ำแข็งนี่แล้วบีจะกินถึงไหมเนี่ยข้างล่างอ่ะ
เดี๋ยวเราจะราดทั้งข้างล่างข้างบน
เหมือนทำให้ตายใจก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวเราก็จะมาทำน้ำแข็งใสกันนะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต้องใส่นี้ซะด้วย ให้มันอร่อยสักหน่อยราดคาราเมลไป
ทุกคนคะ
แม็กใส่ไปเลยเหรอ
วีอันนี้คือพี่เคนไม่เกี่ยวนะคะ
ใส่ไปเลย
แม็กเกี่ยวคนเดียว
เราก็มาต่อ
นี่นะคะเราจะใส่น้ำแดงนะคะ ราดลงไปนะคะ ให้บีตายใจว่าเราทำนี่นะคะ คือน้ำแข็งใสของพวกเราเองนะคะ
ไป
นี่นะคะ
น่ากิน
บีค่ะพร้อมที่จะกินน้ำแข็งใสหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เชิญทั้งสองคนค่ะ เสิร์ฟน้ำแข็งใส
มาแล้วจ้า
โอ้โห
อร่อย
กินเลยค่ะตักคำใหญ่ๆเลยบี
ทำไมมันมีกลิ่นกิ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 น
นะ กินไปเลยค่ะ
โอเคงั้นกินฝั่งนี้
เฮ้ยอย่าเลียเฮ้ยอย่าเลียมันไม่ดีมั้ง
กินเลยอ้าบอย่างนี้เลย
เจ้าต้องลองหัดกินดู
อ๋อ เออ
ไม่เอาเข้าปาก
ยัง
เร็วเข้าปาก
ก่อน
คำเดียวคำเดียว
เร็ว
เข้าไปเลยคำเดียวคำเดียว
คำเดียว
มันไม่
น้องข้า
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
อร่อย โอ้โห ไปซะแล้ว
ไปซะแล้วเกิดอะไรขึ้น
นั่นซะ
ยกแรกบีก็โดนไปบทลงโทษของเราบอกแล้วว่าไม่ธรรมดา
มาโดน
อ่ะมายกที่สอง
อันนี้เดี๋ยวเราให้คนสุดท้ายเริ่มก่อน
มา
ให้เป็นแม็กใช่ไหมแม็กเป็นคนเริ่ม
ใช่ค่ะแม็กแล้วก็บรีแล้วก็พี่เคท
โอเควนกันนะคะ
อืม
นี่โอ้โห
ความอลังการงานสร้าง
เดี๋ยวเราจะรู้เดี๋ยวเรารู้ คนเดิม
ความพันนั้น
อะไรนะ
มีพูดอะไรนะคะพี่
พยายามพูดเหมือนแม็กค่ะ
อ๋อเฮ้ยอย่าแกล้งกันอย่า
เฮ้ย
ไม่ได้แกล้งครับฮัลโหล
แกล้งกัน พี่ฝ้ายเป็นกรรมการจับตาดูอยู่นะคะ ตาแม็กเฮ้ยเขาให้เอาอันเดียวไม่ใช่สองอัน
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ใครคิดว่ารอบที่สองนะคะ
เออ ล้ม
บีจะเป็นคนแพ้อีก
ล้ม ล้มล้ม
แฮชแท็กมาแต่ถ้าใครเชียร์ว่า ต้องเป็นคนอื่นลองพิมพ์ชื่อมาก็ได้นะคะ
ต่อไปตาบีนะครับโหมันก็ง่ายเกิน
โอ้ยไม่ง่ายนะ
เฮ้ ยไม่ง่ายนะ
ตรงนั้นดีแล้วเหรอ
เดี๋ยวตาต่อไปเป็นตาแม็กใช่ไหมเดี๋ยวคราวนี้พอพี่ฝ้ายสั่งอะไรทุกคนต้องทำตามเพิ่มความ
ใช่
บี
ยากเพิ่มความยาก
มันยากอยู่แล้ว
ผม ต่อไปตาเคสต่อไปตาเคส
มันต้องเริ่ม คนแรกไง
อะไร
ตาเคสอะไรเนียนอะไร
อ๋อเหรอ
เหมือนนะเหรอ
มันต้องเพิ่มตั้งแต่คนแรกที่เริ่มเล่นไง
อ๋อได้ได้ได้
เป็นไรครับพี่
โอ๊ยทำไมไม่เก่งไง
แม็กเอามือไขว้หลัง
เอามือไขว้หลัง
เอามือที่ไม่มีมือจิ๋วไขว้หลังทุกคนเกาหัวทุกคนเกาหัว
ตาบี
เกาหัวไว้เกาหัว เอาเกาหัวเพื่อนหน่อยเกาหัวเพื่อนหน่อย เกาหัวเพื่อนเร็วเกาหัวเพื่อน ห้ามหยุดมือต้องเกาหัวเพื่อนไปด้วย อ่ะเอามือเการักแร้ตัวเองเอามือเการักแร้ตัวเอง ระหว่างนี้ต้องเการักแร้ตัวเองไปด้วยนะคะทุกคน เฮ้ยห้ามหยุดเกาดิห้ามหยุดเกาเอามือเกาหัวแม็ก เอามือเการักแร้แม็กเการักแร้แม็ก
แค่แม็ก
เอามือข้างที่ไม่มีมือจิ๋วอ่ะแหย่จมูกตัวเอง
โห
เอามือข้างนู้นแหย่จมูกตัวเองไว้ด้วย
เคมีก็
พี่เคสของ พี่เคสนั้น ไม่ต้องทำหรอก
เคสทำอะไรดีเนี่ย เคสทำอะไรดีเนี่ย เคสทำอะไรดีเนี่ย
โอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้ปรึกษากันเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็จะมาทำอะไรเคสกินบี
แซนด์วิช
แซนด์วิชสุดอร่อยนั่นเอง
จะอร่อยมากมากมาก
งั้นเดี๋ยวเราไปทำกันเลย
ไป
โอเคนะครับปกติแซนด์วิชมันต้องทาไข่ใช่ไหมครับแต่นี้ไข่สดใช่อันนี้ทาไข่ไปเลย
อ๋อนี่โปะไข่ไปเลย
ใช่โปะเลยนั่น
เราต้องให้มันแบบนี้เวลาพี่เคสกัดมันจะได้แบบว่า
ปุ๊บใส่อะไรคะ คัสตาร์ดทำไมไม่เขย่าก่อนอะลูก น้ำตาลทราย เบาๆเบาๆเดี๋ยวหวานเบาหวานเลยพี่
เราก็จะมีซีฟู้ดนะครับใส่เข้าไป
แม็กกี้ด้วย
เฮ้ยเบาๆดิเลอะจานหมดแล้วเขาก็รู้สิว่าใส่อะไรเขาอะ
ไม่เป็นไรพี่เคสมันกินได้
อร่อยน้ำพริกปลาหวาน
ไข่ทะลักเหรอ
ใช่ไข่ทะลักไส้ทะลุ
อันนี้แม็กทำอย่างเดียวเอง
อร่อย
จิ้มซีฟู้ดมีไข่ม่วงมี
คัสตาร์ด
ไปกิน
มีอีกอย่าง
อร่อย
ด้วย
ไม่ต้องพูดเยอะ กินเยอะๆค่ะ
กินเยอะๆสิครับกินเยอะๆสิ
อร่อยมากเลย
ดูกิน
กินอีกกินอีกกินอีก
กินอีกกินอีก
ไม่ต้องเกรงใจ
โอเคเดี๋ยวเราไปยกต่อไปกันเลยค่ะ
ในรอบสุดท้ายนี้นะคะพี่ฝ้ายมีกติกาให้ทั้ง3คนเราจะใช้เวลาในการดึงภายใน5วินาที
โอ้
1 2 3เริ่มได้1 2 3 4 5หมดเวลา
ได้
ทานโอเค
คือต้องเล็งอ่ะต้องเล็งแล้วค่ะไปพี่เทสเตรียมตัว1 2 3 1 2 3 4 5ต่อไปตามแม็กเตรียมตัว เริ่ม1 2 3 4 5
นั่นซะ
ต่อไป เฮ้ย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 1 2 3เริ่มได้1 2 3 4 อ่ะบทลงโทษสุดท้ายคืออะไรคะพี่เคส
แว็กขนค่ะ นี่นะคะเราตรงนี้เพราะมีขน
ออกน่องเลยเหรอลูกน่องเลยเหรออ่ะแปะลงไปวันนี้ทำเองด้วยเอาดิ นักเลงพอนักเลงพอถ้าพร้อมแล้ว1 2 3ดึง มีไหม
ออกไหม
ไม่มีอะไรออกเลยครับ
เอาอีกสักรอบเอาอีกสักรอบ
โอ้ยแหว่งด้วยนะน่ะ
<laughs> ขนแหว่ง
อุ้ยแหว่งแหว่ง ดูนะคะนี่ดูความต่างอันนี้ขาวมากแดงด้วยนี่ดูสีผิวความต่าง
เฮ้ยอะไรเฮ้ย โอ้หายไปเลย โอ้ยนี่ด้วย
เนี่ย
เอาเฮ้ยแล้วแหว่งเลยเฮ้ย
เฮ้ยมันพี่ไม่ได้ตั้งใจลมมันพัดแล้วมันเป็นแผลพอดี
แน่
ตอนนี้นะคะเลยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามช่อง Brianna and the Gang
แก แล้วก็ถ้าใครนะครับที่ชอบ challenge นี้นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์กันนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
ดูขาดู